มาดูความคืบหน้าล่าสุดนะครับกับเหตุการณ์พายุทอร์นาโดที่ถล่มในเมืองมัวของรัฐโอคลาโฮมาที่สหรัฐอเมริกานะฮะล่าสุดเองทางด้านของประธานาธิบดีบารักโอบามาครับก็เพิ่งจะมีประกาศนะครับเป็นเขตประสบภัยพิบัติครั้งใหญ่ครับในรัฐโอคลาโฮมาครับหลังจากที่เกิดพายุทอร์นาโดนะครับพัดถล่มในเมืองมัวครับซึ่งอยู่ย่านชานเมืองของนครโอคลาโฮมาซิตี้นะครับล่าสุดเองก็มียอดผู้เสียชีวิตตอนนี้พุ่งขึ้นไปถึง 91 ศพนะครับแล้วก็มีจำนวนนี้เป็นเด็กถึง 20 ศพครับ ซึ่งการประกาศภัยในครั้งนี้นะครับก็มีการสั่งให้ มีการจัดส่งความช่วยเหลือจากส่วนกลางไปช่วยเจ้าที่ท้องถิ่นนะครับในการ กู้ภัยต่างๆขณะที่ผู้ว่าการรัฐโอคลาโฮมาครับอย่างแมรี่ฟอลคอนนะครับก็เพิ่งจะมีการประกาศเขตภาวะฉุกเฉินเพิ่มอีก 5 เขตครับหลังจากมีพายุถล่มนะฮะหลังก่อนหน้านี้เองเนี่ยนะฮะมีประกาศไปแล้ว 16 เขตครับทางด้านของโรงพยาบาลครับก็มีรายงานออกมานะครับว่าขณะนี้มีผู้ที่เข้ารับรักษาตัวนะครับจากการได้รับบาดเจ็บจากพายุดังกล่าวนะครับประมาณ 145 คนครับเป็นเด็กถึง 70 คนนะครับก็เป็นผลมาจากพายุที่เข้าไปพัด โรงเรียนประถมพลาซ่าทาวเวอร์ครับซึ่งถือว่าได้รับภัยพิบัตินะฮะค่อนข้างหนักพอสมควรขณะเดียวกันครับทีวีต่างๆก็มีการรายงานนะครับซึ่งเป็นภาพความเสียหายที่เกิดขึ้นที่เห็นก็จะเป็นนะฮะว่าภาพความเสียหายที่เกิดขึ้นกับบ้านเรือนก็ต้องบอกว่าตอนนี้เองพังพินาศเป็นหน้ากลองนะฮะขณะเดียวกันนะครับก็มีซากรถยนต์นะครับที่กองอยู่ระเกะระกะท่ามกลางผู้คนเดินผ่านไปผ่านมาครับขณะเดียวกันครับทำเนียบขาวครับก็เพิ่งจะมีการแถลงการออกมานะครับว่าขณะนี้เองก็มีการยื่นความช่วยเหลือครับก็ให้บุคคลต่างๆหรือว่าภาคธุรกิจนะครับสามารถยื่นขอความช่วยเหลือจากรัฐบาลกลางได้และที่สำคัญนะครับก็สามารถขอเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำเพื่อนำไปใช้ฟื้นฟูพื้นที่ได้ครับโดยล่าสุดนะครับเจ้าที่อุตุนิยมวิทยาของสหรัฐเองก็เพิ่งจะมีการประกาศให้ทอร์นาโดลูกนี้นั้นมีความรุนแรงระดับ F5 ครับซึ่งถือว่าเป็นระดับสูงสุดนะฮะของความแรงที่เกิดขึ้นจากความเสียหายในครั้งนี้ครับ